สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้หมานอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ ขอนอยู่เฮือนเฮาเกิดเห็ดบดแล้วพี่น้องจ้า มีแต่ดอกงามๆ พุ้นนะ อ่อนๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮานะคะ เก็บแล้วนี่สิพาเข้าป่าไปเลาะเบิ่งอีกจ้า บัดหาได้ตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี่มันบ่พอแกงจ้ะพี่น้อง บัดหาหมานอยู่ในป่า ไปพี่น้องไปส่องเบิ่งอยู่ในป่ากันจ้ะ สิได้หมานสิได้แกงบ่จ้า ไป หมานอยู่พี่น้องจ้า เข้าป่ามาหมานอยู่จ้า อุ้ย เบิ่งแน่ พุ่นพุ่นพุ่น ดอกบานๆอ่อนๆเลยจ้า พุ่นดอกตุ้มๆจ้าพี่น้อง ยาวจ้า ยาว โอ้ย พอดีแกงเลยพี่น้อง พอดีแกงจ้า พอดีแกง อ่อนๆเลย โอ้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋วจ้ะ นี่เสียดายนี่ เฒ่าก่อนเห็นสาโพดพี่น้องเอ้ย เห็นสาโพด นี่ โอ้ย พี่ พี่ข้างใต้พี่ก็มีจ้ะ อ่อนๆเลยจ้ะ พี่แฮงงามจ้ะ กำลังเกิดก็มีพี่น้อง โอ้ย ดอกน้อยๆ ส่ำนี่ตี้ นี่นี่นี่ หวานแกงแซ่บเลยเด้อ โอ้ย สะออนเด้พี่น้อง หมานแฮงจ้ะ มื้อนี้หมานแฮง เสียดายแต่วันหยุดเฮามันหน่อยพี่น้องจ้า เฮาบ่ค่อยมีเวลาหา นั่น ได้ออหนึ่งละจ้า ไปต่อกันเลย ดอกส่ำนี้กะซุปแซ่บเด้จ้ะนี่ กำลังพอดีซุปจ้ะพี่น้อง หมานจ้ะพี่น้อง มื้อนี้หมาน มื้อนี้ โอ้ย เสียดายหายพี่น้องพุ้น เห็นยามเฒ่า โอ้ย นี่มันเฒ่าถิ่มก่อนบักหลายเลยจ้ะนี่ แต่มันเสียดาย เลือกเอาแต่ดอกอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ โอ้ย พุ้น โอ้ย คืออยู่สูงแท้เนาะบัดนี้พี่น้องจ้ะ นี่ โอ้ย อ่อนๆ พอดีแกงเลยพี่น้อง นะ โอ้ย เอาแล้วบัด ยื้อบ่ถึงแล้วบัด ยื้อบ่ถึงแล้วพี่น้อง เกิดอยู่ปลายจำดอย งามๆจ้ะ นี่อ่อนๆพี่น้องกำลังเกิดจ้ะ โอ้ย มื้อหน้าสิพามาเก็บใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กำลังเกิดก็มีจ้ะ เฒ่าแล้วก็มี เต็มตาแล้วก็มี อ้าวพี่น้องจ้ะ เมือค่ะ เอาไปล้างแกงเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้หมานอยู่จ้ะ หมานหมาน ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าในเด้อจ้ะเด้อ